สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบุปผาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเข้าพรรษาบุปผาจะพาเพื่อนๆนะคะ มาร่วมขอพรแล้วก็เบิกทรัพย์กับองค์พ่อปู่พญานาคนะคะ มีความเชื่อกันว่านะคะ ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยพญานาคท่านจะจำศีลถือศีลท่านจะไม่ไปไหนเลยนะคะ แล้วก็พอออกพรรษาปุ๊บเนี่ยท่านจะเอาทรัพย์สมบัติจากเมืองบาดาลเนี่ยมาให้กับลูกหลานที่มาขอพรนะคะ และวันนี้นะคะบุปผาจะพาเพื่อนๆนะคะไปเบิกทรัพย์กับองค์พ่อปู่พญานาคนะคะ ท่านมีชื่อว่าองค์พ่อปู่มุจลินนาคราช และที่นี่คือวัดพระธาตุบังพวนค่ะ ตามบุปผามาเลยนะคะ บุปผาพาลุยค่ะ จุดที่ 1 เมื่อเพื่อนๆเข้ามาถึงวัดพระธาตุบังพวนนะคะ ต้องมากราบสักการะเลยค่ะ องค์เจดีย์พระธาตุบังพวนนะคะ เป็นพระธาตุเก่าแก่ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นพระธาตุใหม่ที่ก่อสร้างครอบพระธาตุองค์เก่าดั้งเดิม แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีอายุมากกว่า 200 ปี ภายในนะคะ ยังบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอีกด้วยนะคะ จุดที่ 2 พระองค์ดำเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก จากเรื่องเล่าเจ้าอาวาสได้กล่าวไว้ว่า สมัยที่วัดพระธาตุบังพวนนะคะ เป็นวัดร้าง มีโจรเข้ามาขโมยทรัพย์สมบัติภายในวัด ทรัพย์สมบัติต่างๆ ได้ถูกโจรได้ขโมยไป หรือเพียงแต่พระองค์ดำที่โจรไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ โจรจึงคิดวิธีตัดเศียรพระเพื่อที่จะนำเศียรออกไปอย่างเดียว จังหวะที่โจรนั้นนะคะกำลังสกัดเศียรพระอยู่ ก็ได้ยินเสียงร้องโอดครวญจากเงาดำที่มีรูปร่างใหญ่คล้ายยักษ์ โจรตกใจจึงวิ่งหนีไป ท่านเจ้าอาวาสจึงเชื่อว่ามีรุกขเทวดาปกปักรักษาพระองค์ดำเพื่อให้อยู่คู่กับวัดพระธาตุบังพวนตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ภายในนะคะบุปผาได้เข้ามากราบพระองค์ดำมีความรู้สึกแล้วก็สัมผัสถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ดำมีพลังมากเลยค่ะ และภายในนะคะบุปผาก็ได้ยังมีโอกาสเห็นพระพุทธรูปเก่าโบราณอีกหลายองค์มากเลยค่ะ จุดที่ 3 วิหารเก่าโบราณ เข้ามากราบสักการะองค์พระประธานเก่าโบราณนะคะ และที่สำคัญวิหารนี้ใช้สำหรับสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็น และก็ประกอบพิธีกรรมในวันสำคัญของพระพุทธศาสนาอีกด้วย จุดที่ 4 นะคะ จุดนี้นะคะบุปผาแนะนำเลยค่ะ เป็นจุดไฮไลท์ห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีองค์พ่อปู่มุจลินนาคราชปกปักรักษาอยู่ มีความขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดหนองคาย และได้นำน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เข้าสู่พิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาจนมาถึงปัจจุบัน จุดนี้นะคะ เป็นจุดที่บุปผาจะพาเพื่อนๆนะคะ มาขอพรแล้วก็เบิกทรัพย์จากองค์พ่อปู่มุจลินนาคราชมาค่ะ บุปผาจะพาเพื่อนๆนะคะไปขอพรกับพ่อปู่กันเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าสำเร็จแล้วอย่าลืมแวะกลับมาหาท่านอีกครั้งนะคะ จุดที่ 5 กราบสักการะพระนาคปกโบราณที่มีองค์เดียวในประเทศไทย มีความพิเศษก็คือมีพญานาคถึง 9 เศียรเพื่อนๆลองสังเกตกันดูดีๆนะคะ วันนี้นะคะบุปผาก็ได้พาเพื่อนๆนะคะ ไปชมความงามของวัดพระธาตุบังพวนนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆนะคะ ไปขอพรเบิกทรัพย์กับองค์พ่อปู่มุจลินนาคราชนะคะ ก่อนออกพรรษา และช่วงออกพรรษานี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ต้องการนะคะจัดโต๊ะบายศรีจัดพิธีบวงสรวง หรือว่าต้องการจัดนางรำถวายนะคะ สามารถติดต่อบุปผาพาลุยมาได้ที่เพจบุปผาพาลุยโดยตรงเลยนะคะ หรือทักข้อความ inbox มาทางเพจได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะบุปผาก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจบุปผาพาลุยด้วยดีตลอดมานะคะ ฝากด้วยนะคะคลิปหน้า EP หน้าบุปผาจะพาเพื่อนๆ ไปลุยไปขอพรที่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บุปผาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ